Gssspotted
พี่ว่าเราเล่นหนักเกินไปไว้นะจริงๆไหมมันแต่เราเล่นหนักเกินไป
ตาสุดท้ายไปพี่ทางนั้นนะตาสุดท้ายไปตาสุดท้ายไป
ใช่หรอ
ตาสุดท้ายไป ไปทาทูอีนกันดีกว่า อุ้ยได้เป็นดาร์ธเวเดอร์แล้วไอ้เชี่ยนี่แหละตาสุดท้ายที่เหมาะสมเลยพี่
เฮ้ย เวล12เองว่ะ
รอดูกูจะเป็นดาร์ธเวเดอร์เดี๋ยวมึงรู้แน่หรือว่ากูเป็นดาร์ธซีเดียสดีวะไม่เคยไม่ได้เล่นดาร์ธซีเดียสเลยเล่นดาร์ธซีเดียสสักตาดีกว่า
มาแล้วอู้
นาซูโร่สู้กับใครอ่ะ
เยอะเลยล่ะเพื่อนเอ้ยมาช่วยดิข้างหน้ามีเยอะ
หัวแตก
เฮีย ยิงใครไม่ได้เลยว่ะ
อุ้ยเชี่ยเชี่ยตัวเหี้ยอะไรวะ
ไปเอไปเอ
อู้ <laughs> เชี่ย
โอ้โหไม่กูยิงไม่ตายวะ
อ้าว
พี่ไม่สนแล้วล่ะ
ไปแล้วเหรอพี่
ไปแล้ว รอแล้ว
กันเอเร็วกันเอเร็ว
อยู่แป๊บ โอ้ข้างหลังข้างหลังโอ้โหแม่งเกิดหลังกูเลย
เฮียมันขนาดกูหลุดได้ไงวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมีคนแย่ง palpatine ไปก่อน ต้องรีบปั๊มแต้มต้องรีบปั๊มแต้มต้องรีบปั๊มแต้ม
เพียวเพียวเพียว เพียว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 
เอาว่ะพังไปหนึ่งลำ
อ้า
โอ้แสบตาจีแสบตาจี
ไม่แตกแล้ว
บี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 โอ้ยึดไวจัดอะยึดไวจัดแบบนี้จบไวจัดนะ
ดาเวเดอร์มาแล้ว
เชียร์แล้วไม่ได้มาแล้วเหรอ โอ้ยเชีย
Your death
palpatine palpatine มาแล้ว Now you experience the full power of the dark side of the force.
เอโดนยึด
Lord Tagus ข้าจะให้เจ้าจัดการข้างบนไป แต่ข้างล่าง หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวบัลเล่หมุนตัวแบบบัลเล่ <laughs> หนาวอุ้ยอุ้ยตะคริวขึ้นท้องเลยอะผมทำเสียงอุ้ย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 โอ้ผมทำเสียงpalpatine แล้วตะคริวขึ้นท้อง โอ้ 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 เฮ้ยแมวไม่ยังพาดวันจัดการมาเลยดาร์ธเวเดอร์
ชื่อเสียงมันน่ากลัวอยู่
ฟู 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 ดาว
You cannot flee.
เมื่อไหร่มึงพังเนี่ยแอบรู้ว่า
โอ้ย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 ดาร์ธเวเดอร์ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย แดมฟู เจ้าจะได้รับพลัง Power Unlimited
ฮ่าฮ่าฮ่า
Power
ได้ You fool อ่ะ
อย่าเอ้ย
พังเหรอขอร้อง
เพียวเพียวเพียว
เชี่ยโคตรเท่อะ
เพียวเพียวเพียว
เปล่าประโยชน์ที่เจ้าจะหนีต่อพลังของ Dark Side of the Force
เอ อกูบอกจะพังนี่
Fool
โคตรมัน
<laughs> และทีนี้คุณหมอจะได้ ว่าข้าไม่ได้อีก เพราะว่าคุณหมอ
เฮ้อเฮ้อ
ไม่มีทางรู้ถึงพลังอันแข็งแกร่ง <laughs> โอ้
โอ้โห
เพียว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 
โห เชี่ยเรากดมันจะยับขี้แล้วอะ
เฮียพี่ยึดด้านฟ้าแบบสบายสบายไหวไหน
<laughs> ดีมากลอร์ดทากุส
อ๋อลืมไป เขาเป็นซิดด้วย
เรียกข้าว่าองค์จักรพรรดิเดี๋ยวนี้
เพียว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 
ลุคสกายวอล์กเกอร์เจ้าจะมาจำนนต่อพลังของ
โอ้ตายหนึ่ง
Dark Force เหมือนกับพ่อของเจ้าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> อย่ายิงไงมันเจ็บมันเจ็บ
เพียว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 เพีย้ว
โอ เชี่ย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 โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยได้ไปได้ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ได้ไปเด้อมาขับยานบินอยู่
Oh my god เจ้าพวกนี้ชักจะเหิมเกริมมากเกินไปแล้ว
ลูกสเกลก็อยู่บนหลังคา
เฮ้ยอากาศโอโต้ก็มาแล้วเหรอ
ผม
เพียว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 
ยิงมันยิงมันยิงมัน
อ้า
The Four
ยาน bomber
Defeated
ยาน bomber ต้องพัง
Interceptor มาแล้ว
เหี้ย กูบอกเลยนะกูว่ากูได้หยุดพักอีก 2-3 วันแน่นอน
อ๋อจะอ้วก กูจะอ้วกแล้วกับเครื่องบินอะ
ชนะแล้ว แบบขี้โกง
เชี่ย
ชนะ
มัน
กำลังมัน
แบบขี้โกง
ไวจังวะ
เลย โอเค
easy กัดก้าว่ะ ใช่
เชี่ย palpatine มากับตัวตบคีแบบนี่ขนาดผมฆ่าคีไป20ตัวแบบ streak 14อะตะเกีย แม่งแบบได้แค่ 1,100 แต้มอะ
เออ
ยี่น่าเกลียดอะ เอาอันนี้คือเราจะไม่เลิกกับพี่
ไปไม่ไหวแล้วกูเอากูคุยแล้ว
พี่นะพี่
กดคุยเหรอกดคุยเหรอ
คุยแล้วคุยแล้วไม่ไหวแล้ว
จะอ้วกแล้วเหรอ
ไปพักสมองก่อนพี่ต้องไปพักก่อน
<laughs>